ไทยดำหรือไททรงดำ เป็นกลุ่มชาวไทยกลุ่มหนึ่งที่มีฐานกำเนิดอยู่ในเขต สิบสอง จุไทย หรือบริเวณลุ่มแม่น้ำดำ และก็บริเวณแม่น้ำแดงในเวียดนามตอนเหนือ ซึ่งเป็นถิ่นที่อาศัยดั้งเดิมของชาวไทยดำ และก็ชาวไทยขาว ปัจจุบัน สิบสอง จุไทยมีจังหวัดเดียนเบียนฟูของเวียดนาม มีเขตติดต่อกับประเทศลาวคือแขวงพงสาลี ปัจจุบันชื่อชาวพื้นเมืองที่เรียกชื่อตนเองที่จังหวัดเดียนเบียนฟูคือไตดำ ในสมัยที่ฝรั่งเศสเข้ามาปกครองเวียดนามและก็ลาว พวกเขาได้เรียกชนเผ่าที่อยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำดำว่าไทยดำ ที่เรียกว่าไทยดำไม่ใช่ว่าพวกเขาอาศัยอยู่ในบริเวณแม่น้ำดำ แต่พวกกลุ่มกลุ่มชาวเผ่าดังกล่าว นิยมสวมเสื้อสีดำอันเป็นเอกลักษณ์ ซึ่งย้อมด้วยต้นห้อมหรือต้นคลาม การที่เรียกลาวซ่งจริงๆแล้วลักษณะชนชาติพันธุ์ไม่ได้เป็นลาว เหตุที่เรียกลาวเช่นนี้ก็เพราะว่ามีการอพยพดินแดนผ่านประเทศลาวมาอย่างสยาม การเรียกชาวซ่งหรือชาวไทยดำจะถูกต้องกว่า เหมือนที่เรียกพวกคนกลุ่มนี้ในจังหวัดเพชรบุรีว่าซ่งหรือไทยดำ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบแปด ได้เกิดการอพยพครั้งใหญ่ของชาวไทยขึ้น สาเหตุก็มาจากศึกสงครามแย่งชิงอำนาจกันระหว่างบรรดาหัวหน้าของชาวไทยดำกลุ่มต่างๆ ในแขวง สิบสอง จุไทย จึงเป็นการอพยพในประเทศลาว แล้วก็ภาคอีสานของประเทศไทย ในประเทศลาว ชาวไทยดำส่วนมากได้ตั้งถิ่นฐานอยู่ในแขวงน้ำทา แขวงบ่อแก้ว แขวงอุดมไซ และก็ในส่วนน้อยของทุกแขวงของประเทศลาว ปัจจุบันยังคงเรียกตนเองว่าไทยดำเหมือนเดิม ในประเทศไทยจะอพยพเข้ามาอยู่ในอำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย ซึ่งมีการอพยพเข้ามาย้ายอยู่มาในการกลับของประเทศลาว กับฝั่งไทยอยู่หลายครั้ง สุดท้ายก็มาตั้งถิ่นฐานเป็นถาวรที่อำเภอเชียงคาน ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ได้เกิดสงครามที่เมืองเดียนเบียนฟู ซึ่งก็เป็นหนึ่งในแคว้นของ สิบสอง จุไทย ชาวไทยดำได้อพยพหลบหนีการเกณฑ์ของทหารฝรั่งเศส เข้ามาในประเทศลาวและก็ไทยอีกระลอกหนึ่ง ชาวไทยดำในประเทศไทย ในประเทศไทยนอกจากภาคอีสานและก็ภาคเหนือที่มีชาวไทยดำได้อพยพเข้ามาแล้วนะครับ ก็ยังมีไทยดำที่อพยพมาทางภาคกลางด้วย โดยที่คนไทยเรียกชาวไทยดำนี้ว่าลาวซ่ง ลาวซ่งนั้นมีสังการสันนิษฐานว่าน่าจะมาจากคำว่าซ่วงหรือซ่ง ซึ่งเป็นภาษาของชาวไทยดำแปลว่ากางเกง และที่เรียกว่าทรงดำหรือซ่งดำ เพราะในภาษาชาวไทยดำการสวมกางเกงสีดำเป็นเอกลักษณ์นั่นเองครับ ในสมัยกรุงธนบุรี ในสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ครั้งพระองค์ทรงได้ไปตีกรุงเวียงจันทร์ในปีพุทธศักราช สองพันสาม ร้อยยี่สิบสอง พระองค์ทรงได้กวาดต้อนชาวไทยดำที่อพยพมาจาก สิบสอง จุไทย ส่งไปตั้งดินแดนอยู่ที่เมืองเพชรบุรี ดังได้กล่าวในประวัติศาสตร์ชาติไทยว่า แล้วปีรุ่งขึ้นโปรดเกล้าให้ยกกองทัพไปที่เมืองหลวงพระบาง ไปตีเมืองทัน เมืองม่วย เมืองทั้งสองนี้เป็นเมืองของไทยทรงดำ ตั้งอยู่ในเขตแดนยวนเหนือ แล้วพาครัวลาวเวียงไทยดำ ลงมายังธนบุรีในเดือนยี่ ไทยทรงดำให้ไปอยู่ที่เมืองเพชรบุรี ในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบห้า ได้รวบรวมหัวครัวไทยทรงดำ ลาวพวน ลาวเวียง มายังประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง สาเหตุที่เมืองแกลงเมืองพวน แข็งข้อต่อเวียงจันทร์ เจ้าเมืองเวียงจันทร์ยกกองทัพไปตี ได้ลาวซ่ง ลาวพวน ลาวเวียง ลงมาถวายในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ที่กรุงเทพราว สี่พัน ครอบครัว หลังจากนั้นรัชกาลที่หนึ่ง ทรงโปรดเกล้าให้ลาวเวียงไปอยู่ที่จังหวัดสระบุรี ลาวพวนไปอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรี และไทยดำมาอยู่ที่บ้านหนองเลาหรือหนองลาว วงเล็บ หนองปรง ตำบลหนองปรง อำเภอเขาย้อย จังหวัดเพชรบุรี ในรัชกาลที่สาม พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว เจ้าอนุวงศ์แห่งเมืองลาว ทรงไปตีเมืองของชาวไทยดำ แล้วก็กวาดต้อนลงมายังกรุงเทพ แล้วทูลขอแลกกับชาวไทยดำของชาวเวียงจันทร์ที่ถูกกวาดต้อนลงมาในสมัยกรุงธนบุรี ให้กลับไปอยู่ที่นครเวียงจันทร์ แล้วก็ทูลเกล้าให้อาณาจักรลาวเวียงจันทร์เป็นเอกราชไม่ขึ้นตรงกับกรุงเทพ แต่รัชกาลที่สามไม่ทรงอนุญาต เพราะหากจะยอมให้ก็จะมีกลุ่มคนอื่น ที่ไทยกวาดต้อนมาเพื่อเทครัวเรียบเรือนกลับไปเยอะ เมื่อไม่พระราชทานตามประสงค์ของพระเจ้าอนุวงศ์ก็รู้สึกอัปยศ จึงกลับขึ้นไปที่เวียงจันทร์แล้วก็ตั้งค้นคิดที่จะเป็นกบฏ ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเก้า เจ้าอนุวงศ์ได้กบฏกับสยาม กองทัพสยามได้ขึ้นไปปราบกบฏที่เวียงจันทร์ และได้นำครอบครัวชาวไทยดำลงมาอยู่ที่สยามเป็นจำนวนมาก ดังมีบันทึกของพระจอมพลพระเจ้ายาสุรศักดิ์มนตรี กล่าวไว้ว่า เมื่อคราวแม่ทัพไปปราบกบฏฮ่อในสมัยรัชกาลที่ห้า พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบ ได้ว่าพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เจ้าพระยาธรรมาทรงยกทัพขึ้นไปปราบหัวเมืองแกลง จัดราชการเรียบร้อยแล้ว ได้เอาตัวเมืองแกงและก็ สิบสอง จุดไทย ซึ่งเป็นไทยดำลงมาไว้ที่กรุงเทพเป็นอันมาก เพราะเขินไว้ก็จะเกิดความยุ่งยากในราชการอีกครั้งหนึ่ง และพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงโปรดเกล้าให้พวกไทยดำเหล่านั้น ไปตั้งภูมิลำเนาอยู่ที่เมืองเพชรบุรีจนได้ชื่อว่าลาวซ่งหลังจากที่อพยพเข้ามาในดินแดนไทยอีกครั้ง แสดงให้เห็นว่า ชาวไทยดำหรือชาวไทยทรงดำมาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีเป็นแหล่งแรกและก็คำบอกเล่าจากชาวไทยทรงดำเองก็บรรยายไว้ว่าเดิมอพยพมาตั้งถิ่นฐานอยู่โดยทางเรือมาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่ตำบลท่าแร้งอำเภอบ้านแหลมซึ่งเป็นบ้านชายทะเลชาวไทยทรงดำไม่ชอบภูมิประเทศแถบนั้นจึงได้ย้ายขึ้นมาตั้งถิ่นฐานเรื่อยๆจนมาถึงแถบอำเภอเขาย้อยซึ่งมีภูประเทศที่เป็นภูเขาเหมือนกับถิ่นฐานเดิมที่ตั้งอยู่ที่ บ้านเกิดอย่างหนาแน่นต่อมาชาวไทยทรงดำก็ได้ย้ายถิ่นฐานมาตั้งทำมาหากินในที่อื่นๆเช่นนครปฐมราชบุรีสุพรรณบุรีพิจิตรพิษณุโลกชุมพรและสุราษฎร์ธานีแต่ชาวไทยทรงดำในจังหวัดต่างๆเหล่านี้ จะบอกเป็นที่มาแหล่งเดียวกันว่ามาจากจังหวัดเพชรบุรี ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบหก เกิดศึกกับยวน คือหัวพันทั้งห้าทั้งหกเมืองพวนเป็นกองทัพสยามชนะศึกได้เทครัวชาวพวนแล้วก็ชาวไทยดำลงมาอย่างกรุงเทพเยอะจากเอกสารพงศาวดารของเมืองหลวงพระบาง เจ้าอนุวงศ์สวรรคตราชวงศ์ลาวเวียงจันทน์ล่มสลายหัวเมืองลาวและพระหลวงพระบางจึงเกิดขึ้น และต่อขึ้นต่อกับสยามพระรูปประหลาดของเมืองหลวงยกทัพมา ที่หวังจะตีเมืองชาวไทยดำแล้วกวาดต้อนชาวไทยดำมาเป็นเครื่องราชบรรณาการลงมาถวายอย่างกรุงเทพ ต่อตรงในสมัยรัชกาลที่ห้าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ก็ปราบพวกจีนห่อในดินแดนลาวทรงโปรดเกล้าให้เทครัวชาวไทยดำลงมายังสยามเนื่องจากเกิดกบฏจีนห่อรุกรานหลายครั้งพวกจีนห่อได้เผาทำลายเมืองชาวไทยดำที่สิบสองจุไทยเมืองแกงแล้วก็เมืองอื่นๆในเมืองลาวหลายหัวเมืองเพื่อที่จะปล้นทรัพย์ชาวไทยดำได้อพยพหนีเข้ามายังหลวงพระบางและก็เขตเวียงจันทร์ครั้งยกทัพไปปราบกบฏจีนห่อจึงทรงโปรดเกล้าให้ชาวไทยดำ ตามลงมาสร้างบ้านเรือนในสมัยสยามได้ นับเป็นรุ่นสุดท้ายที่ชาวไทยดำเทครัวลงมายังสยาม ข้อมูลของไทยทรงดำก็ประมาณนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ